วันนี้จะมาสอนเช็ครหัสว่ามีใครเข้ารหัสเราหรือเปล่า จากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช็คประวัติการล็อกอินของ ID Roblox ของเรานะครับ ถ้าเราไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับ พอเรามาดูตรงที่โปรไฟล์ของ ID เรา ตรงนี้มันก็จะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกให้คุณผู้ชมนะครับ พิมพ์ไปว่าส่วนขยายนะครับผม จากนั้นก็ให้เข้าลิงก์แรกเลยนะครับ แล้วก็มาตรงค้นหาตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Roblox เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็จะเจอตัว BT Roblox ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็กดเพิ่มในโคมนะครับ กด add นะครับผม พอกด add เสร็จเนี่ย เราก็จะมาลอง refresh ดูนะครับ นี่นะครับผม มันก็จะขึ้นตรง last online นะครับ ก็คือประวัติการล็อกอินล่าสุดของเรา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวันที่ ID ของเราสมัครนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย เราสามารถเอาไปเช็คได้ว่ามีคนเข้ารหัสเราหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ